หากวันแห่งความรักนี้ใครไม่มีคู่มองไปรอบตัวอาจพบว่ามีคนโสดมากกว่าที่คุณคิด เพราะข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติปี 2566 พบว่า 1 ใน 5 ของคนไทยล้วนโสดสนิท คนโสดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่มีแฟน แต่หมายถึงบุคคลที่ยังไม่เคยสมรสเลย คนไทยที่เป็นโสดมีสัดส่วนอยู่ที่ 23.9%แต่หากมาดูเฉพาะประชากรช่วงวัยเจริญพันธุ์คือช่วงอายุ 15-49 ปีจะพบว่ามีคนโสดอยู่ถึง 40.5%สูงกว่าภาพรวมประเทศเกือบเท่าตัว ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นจาก 6 ปีก่อนคือในปี 2560 ที่คนกลุ่มนี้เป็นโสดอยู่ที่ 35.7%แล้วคนโสดโสดอยู่ที่ไหนกันล่ะ ข้อมูลชี้ว่าคนโสดส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตเมือง โดยเฉพาะกรุงเทพมีสัดส่วนคนโสดต่อประชากรในพื้นที่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆถึง 50.4%คนโสดส่วนมากยังจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีขึ้นไป เรียกว่าศึกษาสูงก็โสดมาก และเมื่อแยกดูตามเพศพบว่าคนโสดเพศหญิงที่จบปริญญาตรีมีสัดส่วนอยู่ที่ 42.0%ของคนโสดทั้งหมด สูงกว่าเพศชายเกือบเท่าตัวที่อยู่ที่ 25.7%มาดูกลุ่มคนมีคู่กันบ้าง สถิติของกลุ่มคนวัยเจริญพันธุ์ยังสะท้อนให้เห็นชัดว่า คนกลุ่มนี้แต่งงานน้อยลง จากสัดส่วน 57.9%ในปี 2560 มาอยู่ที่ 52.6%ในปี 2566 ขณะที่ช่วง 6 ปี อัตราการหย่ากลับเพิ่มขึ้นถึง 22%ทีเดียว ตัวเลขนี้ก็สอดคล้องกับสถิติ 10 ปีย้อนหลังของกรมการปกครองที่ชี้ให้เห็นว่า คนไทยจดทะเบียนสมรสน้อยลงจากเดิมที่เมื่อ 10 ปีก่อนอยู่ที่ 300,000 คู่ ปัจจุบันลดลงมาเหลือที่เพียง 2.6 แสนคู่เท่านั้น สวนทางกับการจดทะเบียนหย่าที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้นจาก 1.1 แสนมาเป็น 1.4 แสนคู่แล้ว นี่อาจสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยกลายเป็นสังคมคนโสดไปแล้ว แต่โสดนั้นจะดีหรือไม่ดีคุณล่ะคิดว่ายังไง